はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมกลับเข้าสู่เกม pso2 หรือ PHANTASY STAR ONLINE 2 นะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะกลับมาเปิดตู้กาชา AC กันซะหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เปิดมาตั้งนานเลย ซึ่งเหตุผลที่กลับมาเปิดในครั้งนี้นะครับ ก็เพราะว่าได้มีการ collaborate กับ Hatsune Miku กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ collaborate กันมาหลายปีมาก ซึ่งในการกลับมาครั้งนี้ก็ได้มีการนำไอเทมเก่าๆกลับมาด้วยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเข้าใหม่เข้าไปด้วยทีนี้เรามาดูในเรื่องของไอเทมกันก่อน ในเรื่องของไอเทมนะครับ เปิดมาเนี่ยเห็นแบบเด่นๆเลยก็คือมิคุดาโยสูตรนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบเวอร์ชันมิคุดาโยที่จะเรียกว่าหล่อหรือจะเรียกว่าน่ารักดีนะครับ แล้วก็จะมีชุดของไคโตเมโกะมีชุดของมิคุที่เป็นแบบเวอร์ชันเวอร์โฟแล้วก็จะมีชุดของตัวเพลง World End Dance Hall ก็มีมาให้สุ่มกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้จะยังมีเรื่องเกี่ยวกับทรงผมเครื่องประดับต่างๆ ทั้งของเก่าแล้วก็ของใหม่ก็จะมาอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีการเพิ่มแผ่นเพลงเข้ามาด้วย ซึ่งอันนี้จะเป็นแผ่นเพลงที่จะเอาไปฟังได้ในห้อง My Room ของเรานะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะยังมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Lobby Action ด้วยนะครับ นี่จะเป็น Lobby Action R650 651 652 แล้วก็ 717 ซึ่งอันนี้จะเป็น Lobby Action ที่จะเป็นท่าเต้นของตัวเกม Project Diva นะครับโอ้มีต้นหอมด้วยเหรอ อ๋อท่าเต้นนี้มีต้นหอมด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นท่าเต้นของเพลงนี้หรือเปล่า รู้สึกจะเป็นมิกุมิกุนิชิเตอาเกรุนะครับ ก็แน่นอนว่าก็จะมาสุ่มกันในครั้งนี้ ซึ่งผมจะขอสุ่มทั้งหมด 30 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นการใช้บัตรไอเทมอันนี้นะ นี่ครับ อันนี้ก็คือตัวบัตร AC Scratch Ticket ก็คือเป็นบัตรที่ใช้สำหรับในการสุ่มตู้กาชา ซึ่งบัตรอันนี้นะครับเป็นบัตรที่ผมได้มาจากกิจกรรมเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าก็เก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้เลย ก็จะหยิบมาใช้กันในครั้งนี้นะครับ และผมก็มีอยู่ 30 ใบ ก็จะมาเปิดทั้งหมด 30 ครั้งกันโอเค ก่อนที่จะเปิดกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูโบนัสเกี่ยวกับการเปิดตู้กาชาตู้นี้กันก่อนกันละกัน แล้วก็มาดูที่หัวข้อโบนัส ซึ่งในที่นี้นะครับ หมายความว่าถ้าหากเรามีการเปิดตู้กาชาอันนี้ครบตามจำนวนก็จะได้รับของรางวัลตามนี้ไปนะครับ เปิดครบ 5 ครั้งก็จะได้เกี่ยวกับแผ่นเพลงมั้งนี่เป็นแผ่นเพลงนะครับ ที่จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับแผ่นเพลง Decorator แล้วก็ Living Universe ของมิคุกับลูกาซึ่งอันนี้จะเป็นเพลงทั้ง 2 อันที่สามารถเอาไปใช้ในห้อง My Room ของเราได้ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ Partner Card Ability Protection แล้วก็หากผมสุ่มครบ 30 ครั้ง ก็จะได้รับบัตรใบนี้มานะครับ ซึ่งบัตรใบนี้เป็นบัตรที่เราสามารถหยิบไอเทมอะไรก็ได้ในตู้กาชาตู้นี้ไปได้เลยฟรีๆ 1 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้รับบัตรใบนี้มาอย่างแน่นอน แล้วก็ถามว่าขาดหรือว่าตกหล่นอะไรไปเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อกับเพื่อนคนอื่นอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับ โอเค มาลุยกันเลย แล้วก็ขอทำการเปิดแบบทีเดียว 12 ใบไปเลยนะครับ ก็เลือกมาที่หัวข้อการใช้บัตร AC Ticket แล้วก็เลือกเป็น 12 ครั้งอันนี้นะครับ ก็กดไป แล้วก็กดยืนยัน โอเค ทีนี้เลือกตรงไหนดี ซ้ายกลางขวา เอาซ้ายไปเลย ปึ้ง เปิดช้าจังเลย <laughs> โอ้เปิดมาผมได้เพลงลูกาลูกา Night Fever นะครับ โอ้ได้เพลงเน็ตเกมอันนี้แผ่นเพลง2เพลงเลยนะ แล้วก็เป็นคุราระแฮอันนี้ไม่เกี่ยวกับเพชรไม่เกี่ยวกับโอ้ไม่เกี่ยวกับอันนี้ไม่เกี่ยวกับมิคุเลย <laughs> อ๋อได้พรมเมกาซังคิวมานะครับ ได้เพลงCatch the Way ได้เพลง3เพลงเลยเหรอ อันนี้เป็นมินิ ชิคุอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วอ๋อได้มิคุเวอร์โฟเลปุก้า BA มานะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับมิคุแล้ว ดีว่าโปสเตอร์ B นะครับอันนี้ของเก่ามากเลย อันนี้ได้คาโมพางอาวุธของตู้มา ได้ชุดลินมานะครับผมอ๋อกากามิเนะลิน แล้วก็ได้รับเรื่องเกี่ยวกับโบนัสแผ่นเพลง แล้วก็โบนัสเกี่ยวกับ partner card นะครับก็ตามนี้สำหรับรอบแรก รอบแรกนี้ได้แผ่นเพลงมา 3 อันเลยนะ มีแผ่นเพลงลูกาลูกา Night Fever เพลงเน็ตเกม Catch the Way สองอันนี้เป็นของประดับใช่ไหมมีมิคุเวอร์โฟอันนี้เป็นชุดของมิคุเลยนะครับ ก็จัดว่าโอเคแล้วมั้งโอเค ทีนี้เราไปต่อกันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นโบนัสที่เราได้มาเมื่อตะกี้นี้นะครับเราก็เปิดไปอีก 12 ครั้งกันได้เลย เมื่อกี้ซ้ายละ เอากลางบ้าง อ๋อ ได้ชิ้นส่วนหุ่นมานะครับคือเนี่ยครึ่งหนึ่งมันจะเป็นของมิกุแต่อีกครึ่งนึงเนี่ยจะเป็นของทางฝั่ง PSO นะครับอันนี้ของ PSO รัวๆเลย <laughs> โอ้ยไม่ใช่ อันนี้ของ PSO ไม่เกี่ยว ข้ามไป ได้โปสเตอร์เมกาซังคิวโปสเตอร์ B มา ได้คาโมพางอาวุธมีอะไรอีก ได้คาโมอีกแก้ว เดี๋ยวน่าจะครบแล้วนะเนี่ย ได้โปสเตอร์ซังคิวโปสเตอร์ A ไอชุดมิคุเวอร์แรกสุดเลย <laughs> อ๋อ อันนี้แผ่นเพลงใช่ป่ะ อ๋อ เอเลียน เอเลียน อ๋อ อันนี้แผ่นเพลงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นชุดมิคุอ้าวซ้ำโธ่โอเค ได้โบนัสนะครับ สรุปรอบนี้ได้ขโมยมา2อัน จะมีแผ่นเพลงเอเลียน เอเลียน ได้โปสเตอร์เมกาซังคิวมาทั้งแบบ A แล้วก็แบบ B เลยนะครับ ส่วนประดับตรงนี้ไม่มีของวอคลอยเลย จะมีแค่ชุดมิคุแบบดั้งเดิมเนี่ย2ชุดเท่านั้นเองนะครับ โอเคไปต่อ ตอนนี้ก็ได้โบนัสมาอีก2อย่างนะครับ แล้วทีนี้ผมจะเหลือบัตรอยู่กี่ใบวะ ตอนนี้ผมเหลือบัตรอยู่6ใบนะครับมาค่อยๆเปิดกันทีละใบเลย เริ่มจากใบแรกเปิดมา ซ้ายกลางไปแล้ว เอาขวาบ้าง ท่าเต้น717นะครับ ยอดเยี่ยมมาก อันนี้เป็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ว่าเป็นท่าเต้นที่แบบอยู่ล่างสุดเลยนะครับ โอเค เปิดกันต่อ เปิดอีก5ครั้งผมก็จะได้รับบัตรที่สามารถดึงไอเทมอะไรก็ได้ในตู้ไปได้เลย1ชิ้นนะครับ โอเค รีบเปิดกันเลย อ๋อ ชุดไคโตะดีมาก เดี๋ยวจะไปแต่งตัวละครไคโตะกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเมโกะใช่ไหมเหลือเมโกะแล้วก็ชุดมิคุที่เป็นเวอร์ชั่นของ World End Dance Hall นะครับ โอเค ไปต่อ อ้าว ซ้ำ <laughs> เป็น Lobby Action 717 นะครับ รู้สึกว่าจะซ้ำใช่ไหมเมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วทีหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปขายได้ ได้ชุดของใครเอ่ย ชุดของลูกกาใช่ไหมเมื่อกี้นี้อ่านไม่ทัน <laughs> ขออภัย โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดต่ออีก2ครั้ง อันนี้เป็นเอ้ย อันนี้ต้องการเลย อันนี้เป็น ดีไวมิคุไดโยนะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนมาร์คของเราให้กลายเป็นมิคุไดโยได้ อันนี้ของดี ยอดเยี่ยม ไปต่อเลย อ้าว ได้ยาโดซ้ำ2อัน <laughs> โอเค แล้วก็ได้บัตรโบนัสมานะครับ ก็สามารถหยิบไอเทมอะไรก็ได้ในตู้นี้ไปได้เลย ซึ่งวิธีการใช้ก็แค่มากดตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีตัวเลือกที่ทำให้เราสามารถหยิบไอเทมอะไรก็ได้ไปได้เลย1ชิ้น แต่ว่าผมจะยังไม่หยิบตอนนี้ จะขอไปซื้อกับผู้เล่นก็หรือให้แบบเต็มที่ก่อน แล้วก็ดูว่าอันไหนที่แพงที่สุดก็ค่อยหยิบชิ้นนั้นไปนะครับ ผ่านไปอีก1วันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ไปนั่งตรวจสอบราคาของจากตัวตู้กาชาตู้นี้แบบมาเยอะกันพอสมควรเลยนะ ซึ่งถ้าหากว่าผมต้องการไอเทมทั้งหมดจากตู้นี้จริงๆ อาจจะต้องมีการใช้เงินที่ค่อนข้างจะมหาศาลมากนะครับ เพราะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยราคาที่แบบว่าโอ้โหไม่ใช่เล่นกันเลยทีเดียว ซึ่งผมก็เลยไปตัดสินใจมาว่าจะขอทำการสุ่มเพิ่มอีกสัก 30 ครั้งก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าตู้กาชาแบบนี้เวลาที่เราทำการสุ่มครบตามจำนวนก็จะมีโบนัสให้ใช่ไหมเหมือนกับเมื่อกี้นี้นะครับที่เราจะได้รับตัวบัตรใบนี้มา ซึ่งเป็นบัตรที่เราสามารถหยิบไอเทมอะไรก็ได้ไปได้เลย1ชิ้นใช่ไหมซึ่งไอเทมอันนี้นะครับมันจะเป็นของโบนัสที่เราจะได้จากการสุ่มตู้นี้ครบ 30 ครั้ง 60 ครั้ง แล้วก็ 120 ครั้งนะครับ คือตอนเนี้ยถ้าหากผมสุ่มเพิ่มอีกสัก 30 ครั้งก็จะได้บัตรใบที่2มา ซึ่งผมก็จะหยุดอยู่แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อกันทีนึงก็แล้วกัน แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ขอได้รับบัตรที่ทำให้เราดึงไอเทมอะไรก็ได้ไปได้เลยนะครับ คือเท่าที่ไปตรวจสอบราคาตลาดตอนนี้มาเนี่ยของที่ราคาแพงสุดๆก็น่าจะเป็นชิ้นละประมาณสัก 70-80 ล้านเห็นจะได้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นทรงผมของมิคุกับลูกะ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Lobby Action กันด้วยนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะทำการสุ่มตู้นี้โดยการใช้แต้ม AC ตรงๆเลยนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยเราสุ่มโดยการใช้บัตรไอเทม AC Scratch ใช่ไหม แต่ว่าคราวนี้เราจะเลือกมาที่หัวข้อตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการสุ่ม Scratch ทั้งหมด 12 ครั้ง โดยใช้แต้ม 2,200 AC นะครับ ทีนี้บอกไว้ก่อน การสุ่มกาชาแต่ละครั้งนั้นจะต้องใช้ 200 AC แต่ว่าถ้าหากเราเลือกหัวข้อนี้นะครับ มันจะเป็นการเปิดทีเดียว 12 ครั้ง แต่ว่าจะเสียแต้มเนี่ยไปแบบ 11 ใบนั่นเอง โอเค เรามาเริ่มทำการสุ่มกันต่อเลย แล้วก็ทำการกดตกลง โอเค สุ่มตรงไหนดี ซ้ายกลาง อ่ะ เอาขวาบ้างดีกว่านะครับ ทำการสุ่มทางขวาไปปึ้ง ซึ่งอันนี้นะครับ มันจะเป็นการเสียแต้ม AC แบบตรงๆเลยนะ โดยที่แบบไม่ต้องมีบัตรในเรื่องของไอเทม อ๋อ ได้รับคาโมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวอคาลอยเลย อันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับวอคาลอยเหมือนกัน เย่ อ๋อ ได้ ability protection 5 slot <laughs> โอ้มิคุไดโย อันนี้ราคาประมาณสัก 40 ล้านเห็นจะได้ อันนี้เป็นเสียงตัวละครนะครับ เสียงของเอลิ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย เดี๋ยวนะ นี่ตอบโจทย์แค่มิคุไดโยแล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันเลย ไปต่อ อ๋อ Lobby Action 650 อันนี้ยังไม่ได้นะครับยอดเยี่ยมคาโบพางวุฒิอีกแก้ว คุราระแฮอ๋ออันนี้เป็นของฝั่งนู้นอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวนะ ของวอคลอยผมมีกี่ชิ้นเนี่ย ตอนนี้รู้สึกจะ2ชิ้นหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ได้โบนัสมาเป็นโบนัสคีโตเกียวทอนะครับ ของที่ได้เกี่ยวกับวอคลอยเนี่ย มีแค่2ชิ้น <laughs> ก็คือจะเป็นล็อบบี้แอคชั่นแล้วก็มิคุไดโยสุนะครับ แต่ว่า2ชิ้นเนี่ยจัดว่าราคาแพงเหมือนกันนะ อย่างตัวล็อบบี้แอคชั่นน่าจะประมาณสัก70ล้าน ส่วนตัวมิคุไดโยเนี่ยน่าจะประมาณสัก40ล้านเห็นจะได้นะครับ ก็นับว่าโอเค แล้วก็ได้เรื่องเกี่ยวกับโบนัสคีโตเกียวทอมาเป็นของรางวัลนะครับ จากนั้นเดี๋ยวออกมาก่อน ตอนนี้ผมสุ่มไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งเอ่ย ตอนนี้สุ่มไปแล้วทั้งหมด 42 ครั้งนะครับ ต้องสุ่มเพิ่มอีก 8 ครั้งจะได้รับตัว EX ไตบู 200% มา โอเค งั้นเราก็ทำการสุ่มกันต่อเลย คราวนี้ก็เหมือนเดิมครับ จะเป็นการกดแบบ R12 ใบ โดยการใช้แต้ม 2,200 AC นะครับทำการกดไปแล้วก็กดตกลง ซ้ายกลางขวาเอากลางบ้าง ปึ้ง ขอร้องลาขอของดีๆเยอะๆหน่อย โอ้โหโรเบชั่น652 อันนี้ดีมากครับ ราคาแพง อันนี้ลินแฮร์ทรงผมของหนูลินนะครับ ได้ชุดของลูกามา โอเค ได้เพลงลูกาลูกาไนฟีเวอร์อันนี้ซ้ำนี่นา ได้เพลงมิคุมิคุนิชิเตอาเกรุนะครับ อันนี้เสียงของตัวละครเผ่าแคท ดีไว้อันนี้เป็นฟูดดีไว้ มินิชิคฮาร์ดอ๋อ อันนี้ของวอคลอยเหมือนกันใช่ เมโกะวีทีโอเคได้เป็นชุด อันนี้ไม่เกี่ยวกัน ได้เพลงมิคุมิคุซ้ำ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ของอันอื่นนะครับ อ้าวครบแล้วเหรอ <laughs> โอเค รอบนี้ได้เยอะกว่าเดิมเนอะก็คือจะเป็นเพลงลูกาลูกาไนฟีเวอร์มิกุมิกุซ้ำ2เพลง อันนี้ไม่เกี่ยวล็อบเบชั่น652 แปลว่าตอนเนี้ยผมขาดแค่ล็อบเบชั่น651 เท่านั้นนะครับ ได้ชุดของเมโกะวีทีมีมินิชิคฮาร์ดก็คือจะเป็นรูปหัวใจตรงบริเวณแก้มนะครับ อันนี้เป็นสีแดงเนอะที่เหลือก็ไม่น่าเกี่ยวละก็ที่เกี่ยวก็คือจะเป็นทรงผมของหนูดินเท่านั้นเองนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็ได้เรื่องเกี่ยวกับ EX ไตบู 200% มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาจจะง่ายไปจะเป็นการสุ่มทีละใบกันแล้วนะ เพราะว่าถ้าหากให้สุ่มอีก12 ครั้งเนี่ย ผมว่ามันจะเกิน limit การได้รับโบนัสไป คือตอนนี้ผมต้องการสุ่มเพิ่มอีกแค่ 6 ครั้งก็จะได้รับบัตรใบนี้มาแล้วนะครับ งั้นมาเราเริ่มมาทำการสุ่มกันทีละใบเลย เริ่มจากใบที่1ซ้ายกลางขวาซ้ายกลางขวาไปเลยก็แล้วกัน ได้ไคโตะ VT No Head Headset มาก็คือเป็นหูฟังของไคโตะนะครับ โอเคดีมาก ส่วนอีก 5 ครั้งเพื่อได้รับบัตรใช่ไหมกดตกลงไปต่อเลยถึง คู่ในแฮอันนี้เป็นของฝั่งของ PSO นะครับ ไม่เกี่ยวกัน สายกลางขวา ได้คาโมซ้ำโอเค ไปต่อไม่ต้องพูดมาก <laughs> คือของวอคลอยไม่มีเกี่ยวกับคาโมพางอาวุธเลยนะครับมิคุ V4X Replica BA ได้ชุดของมิคุ R 4มานะครับ ส่วนอีก2ครั้งมากลาง อันนี้เสียงของเผ่าแคทก็ไม่เกี่ยวกัน แล้วก็สุ่มครั้งสุดท้ายนะครับ ก็จะได้รับบัตรใบนี้มาแล้ว กดตกลง แล้วก็สุ่มทางขวาได้เลย ได้ชุดลิ้นมาซ้ำอีกแล้ว <laughs> อาจจะยังนะก็ได้รับบัตรใบนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ผมก็จะมีตัวบัตรทั้งหมด2ใบที่สามารถหยิบไอเทมอะไรก็ได้ไปในตู้ใบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูเรื่องของไอเทมกันก่อนสิขอสรุปไอเทมกันอีกรอบนึงนะครับ ถ้าหากว่ารวมทั้งหมดเนี่ย ผมได้มิคุไดโยสูตรมา1อันใช่ไหมไคโตะเรปุก้า VT ชุดมิคุอันเก่า2ชุดลินเก่า2อันนี้ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้อันที่เหลือก็ไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ c เซสซอรี่ก็จะมีอะไรเอ่ย มีทรงผมลินใช่ไหมมีไคโตะ headset อันนึง ถือว่าโอเคอยู่เพราะราคาแพง มีอะไรอีกเอ่ย อันนี้เป็นประดับบริเวณส่วนแก้มนะครับ จะเป็นรูปหัวใจสีแดงกับสีชมพูใช่ไหมแล้วก็มีดวงตา ดวงตามันจะมีขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าขนาดเล็กไม่ออกเลย จะมีเรื่องชุดของเมโกะ VT แบบ BA อันนึง ชุดของมิคุ RV4 นะครับ นี่ได้ครบ 2 อันเลย แล้วก็ระเบียชั่น 650 652 แล้วก็ 717 เดี๋ยวผมขาย 717 อันนึงดีกว่า เพื่อที่จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวระเบียชั่น 651 มาจากการซื้อนะครับ ที่เหลือก็เป็นแผ่นเพลงใช่ไหมแล้วก็ต่อไปเป็นเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของอันใหม่ได้ครบเลยนะครับเมกาซันคิวโปสเตอร์ AB ได้เรื่องเกี่ยวกับพรมมา แล้วก็โปสเตอร์ B อันเก่าเป็นของดีว่า แล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับตัวไอเทมมาร์คเปลี่ยนรูปร่างมาให้กลายเป็นมิกุไดโยมีแผ่นเพลงตามนี้นะครับ คือผมได้มา 5 เพลงนะ ซึ่งความจริงจะมีทั้งหมด 8 เพลงนะครับ ขาดอะไรไปว่า ตอนนี้ได้ Cat Underway Alien Alien Net Game มิกุมิกุนี่อาเคดูแล้วก็มีลูกาลูกา Night Fever นะครับ ที่ซ้ำเนี่ยก็คือจะเป็นมิกุมิกุนิชิเตอาเกรุแล้วก็ลูกาลูกาโอเค โอเคครับ และนั่นก็เป็นการสุ่มตู้กาชาทั้งหมด 60 ครั้งในตู้วอคลอยที่ได้มีการกลับมา collaborate กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในเดือนหน้าก็ยังมีตู้ที่มีแฟชั่นเกี่ยวกับวอคลอยเหมือนกันนะ ซึ่งครั้งต่อไปนั้นก็คือจะเป็นของทางฝั่งอาคิซึนะอาคาริแล้วก็ยูสุกิยูคาริที่ได้มีการกลับมาในปีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าติดต่อกัน 2 เดือนกันเลยทีเดียว แต่ว่าสำหรับครั้งหน้าเนี่ยผมคงไม่ได้มาสุ่มอะไรแล้วนะ เพราะว่าในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน คือการสุ่มแต่ละครั้งต้องใช้ 200 AC ซึ่ง 200 AC ก็เท่ากับ 200 เยนนะครับ แล้วก็ 200 เยนเนี่ยถ้าแปลเป็นเงินบาทก็ประมาณสัก60 กว่าบาท เพราะฉะนั้นก็คิดดูสิครับว่าสุ่มไป 30-60 ครั้งเนี่ยต้องใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นครั้งหน้าก็ขอหาซื้อกับผู้เล่นคนอื่นกันละกัน แล้วก็สำหรับในตู้ครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะไปนั่งไล่ซื้อกันดูนะครับว่าอะไรที่ยังขาดอยู่ก็จะไปซื้อมาเก็บเอาไว้ จะได้ไปเก็บความเป็นคอลเลกชันอันนี้ให้ครบนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน